นั่นดันอยู่วะนี่
ปีศาจหางเริ่มทำงานแล้ว
โอ้ยปล่อยมาให้ไฟดำในไปหนัง แอ๊ดเทวดา ขวัญใจมหาชน จงโชคดี
3 2 1 ไป
แอ๊ดเทวดาครับ ไปแล้วไปเนียนเป็นเนียน เนียนเป็นเนียน ทีรี่เลย
ครับติดฐานน้อยๆนะครับมีผลหรือไม่
โอ้โหติดนิดนึงนะครับติดฐานนิดนึงครับที่รี่เลยนะครับ ขึ้นไปแบบนิ่มๆนะครับ ไปลุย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 ไปเรื่อยเรื่อยนะครับดีอยู่แล้วนะครับเบื้องต้นดีนะครับ
ติดฐานน้อยๆ
เขาเมฆรีบไปแล้วนะครับรุ่นต่อไปครับ มากหน่อยสำได้โปรดติดตาม
ล่างไปลูกล่างไป
40
โอ้ล่างออกข้างขางเลยบัน ล่างไปลูกล่างไปเอง
ล่างนะครับ
50
ล่างไปแล้วแล้วก็เบียด โจข้อโจข้อสู
เขาเป็นคนหอยเด้อ
เขาเป็นก้นหอยนะครับ
ว่าเบาหน่อยหรือเบาหลาย
นั่นดันอยู่วะนี่ เอายิงหัวไฟออกแล้วนะ
หัวไฟออก
ถ้าเบรกได้ฟังได้แต่เห็นถนัดแค่เริ่มต้นนะครับ
เห็นถนัดนะครับ
ความสนใจเบิ่งกันไปเรื่อยๆที่ห่อหางแอป
คนติดตลอด
บ่ธรรมดา
ประมาทก็ได้นะครับ ควันติดบางๆตำแหน่งหางในพื้นขาวนะครับ พื้นขาวๆน้อยๆที่อยู่ของปลายวัดสุดครับ
เรื่องภาพอยู่นะครับ
หางตี
ไหลมานี้ ไหลไปใส่อีกแล้ว พุ่มพูพุ่มพู วันนิ่งครับเจิดไปเจิดมาอยู่พี่ โพมาพี่
แปด นั่นติดออกมาอยู่ ว่า
ดูกันไปเรื่อยๆประธานบอกให้กัน
บ่พี่น้องบัตรสัญญาณหลายเมื่อนอนเปเนาะ
150ผ่านไป
ว่านิ่งครับว่าได้นิ่งนะครับ
ครับเบิ่งกันไปเรื่อยๆนะครับ
พระโยกซาและ แต่ก็ยังเป็นพวกเต
คนติดบางๆนะครับ
ปีศาจหางเริ่มทำงานแล้ว ปีศาจหางเริ่มทำงานแล้วนะครับ
เรื่องภาพ เรื่องภาพเลย
ครับ อยู่ในขาวลายบางๆ ครับ เป็นอะไรมาบังมาก่อน
เบิ่งก่อน
เหลือแล้ว อยู่หม่องส่วนข้างซ้ายของขาวลายบางๆ ครับ 200 ผ่าน
เอา
คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยหมุนเบาๆ
เอา เจอยังเจออยู่
มาตามตะเข็บของหม่องลายบางๆ ห่างๆ นะครับ
เอาลงบ่ไกลนะพี่ เดี๋ยวได้ที่จากลาสวัสดีกันนะครับ
ที่แท้ก่อนก็บาง โอกาสบางนี้นะครับ ก่อนที่ค่อยๆ ลอยตัวมานะครับ
มันก็สิหลุดออกมาคือเก่าแล้ว
ถูกต้อง ดูกันไปเรื่อยๆ
ดูกันไปเรื่อยๆ นะ
นี่นะครับ เห็นถนัดแต่กระเป๋าครับ เบิ่งกันไปเด้อนะครับ
ขวดเอ็นข้อแล้วนะครับ จะสิเฮ็ดจังได๋สิ
คอยพลิกคอยวนคอยโยกคอยหมุน ตีเป็นวงแคบๆ 250 ผ่าน
250 คะแนนผ่านไปนะครับ
ครับ ก่อนนี้มันสิไหลไปทันบ่นี่
นะครับ บ่ทันจับคือ
ครับ เบิ่งแล้วก็สิบังบ่โดน
ลุ้นกันไปครับ 320 คะแนนผ่านไปนะครับ เมฆไหลมาบังแล้ว บ่มีไผเห็นแล้วนะครับ 330 คะแนนผ่านไปนะครับ บ่ยังออกนะครับ แพ้บ่เป็นดอกนะครับ แพ้บ่เป็น แพ้บ่เป็น เบิ่งสิเปิดหมวกได้บ่นะครับ
เข้าแล้วนั่นออก เข้าแล้วนั่นออก
อ้นต้นแต่กระเบานะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกัน 350 คะแนนผ่านไปนะครับ
30 ผ่าน
มีบ มีบ ตกบ่ไกล ตกบ่ไกล มีบลงเลยนะ
แน่นอน
ไกลนะ ตก
เอาโพดนี่ละ
นั่นนั่นนั่น
นี่โพดเดียวดิ เขาเอาโพดนี่ละ ตำมายางที่ภูมินภาคมึงเลย เอาออกทางขวาพุ่นหวาน หวานออกทางขวาเร็ว
ตกมี
โอ้ย ปล่อยมาให้ไฟดำนี่เป็นหยัง
เอาเลย เอาเลย เอาเลย
เออ เห็นว่าก็ได้ ให้เอาน้ำจับบังเนี่ย บักไฟเก่งๆ นี่ ตามลงมา
ตึง เสียงดังสนั่นหวั่นไหว
อะไรล่ะสู
460
460 คะแนน สุดยอดนะครับ แอ๊ดเทวดา 460 คะแนน หวานเจี๊ยบ ขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ